ช่วง Mirror Trend สนับสนุนโดย Accademia Italiana Fashion and Design Institute ค่ะเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Mirror Me นะคะ รายการที่สะท้อนความเป็นคุณด้วยตัวคุณค่ะ และช่วงนี้ค่ะ คุณโบมีชื่อช่วงว่า Mirror Trend เห็นว่าคุณโบเนี่ยออกแบบเสื้อผ้าด้วยทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ ก็อันนี้จริงๆเป็นจุดเริ่มต้นนะนะคะ ทุกอย่างจริงๆเริ่มมาจากการดีไซน์เสื้อผ้าก่อน แล้วโบค่อยมาเปิดคาเฟ่
อืม ชื่อแบรนด์อะไรคะ
ชื่อ Skin on Skin ค่ะ ก็แปลว่าเหมือนกับผิวหนังบนผิวหนัง
อืม
ตั้งใจจะทำออกมาเพื่อให้ผู้หญิงรู้สึกสบาย ใส่แล้วเหมือนไม่ใส่ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างอันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันล่าสุดนะคะ ผ้าสองตัวที่เอาให้มาดูก็คือจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ ก็คืออันนี้มันเป็นดีไซน์ที่ reflect ตัวโบมากที่สุด คือมันเป็นความสบายใส่ทีเดียวอยู่ ไม่ต้องมานั่งจับทั้งวันนะคะ
อืม
โบไม่ชอบเสื้อผ้าที่ยับง่ายต้องจับทั้งวัน เพราะว่ามันทำให้บุคลิกเสีย แล้วก็ต้องดูกระจกบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวสายที่เป็นเป็นสายถักแบบนี้นะคะซึ่งมันกลับด้านก็ใส่ได้ทั้งสองด้าน
อ๋อ
แล้วก็ผ้าตัวนี้ซึ่งก็ใส่ได้ทั้งสองด้านเหมือนกันนะคะ
อ๋ออืม
แค่เป็นคนละสี โบก็เลยจะเก็บตัวโลโก้ไว้ข้างในมันจะได้ไม่ไม่ดูน่าเกลียดเวลากลับด้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็อย่างที่บอกก็สามารถกลับแล้วก็ใส่มันก็จะกลายเป็นสีนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนได้สองโทนในตัวเดียวเลย
ใช่
ก็คืออย่างที่เห็นจะรู้สึกว่าโอเคเสื้อผ้าคุณโบอ่ะมันดูเป็นความมีความเรียบจริงแต่ว่าเหมือนมันจะมีกิมมิคหรือมี detail อะไรที่คุณโบเหมือนใส่ใจใส่รายละเอียดลงไป
ค่ะ ก็คือจริงๆอ่ะโบเป็นคนที่ชอบความสบายความเรียบง่ายๆ แต่ว่าโบก็จะเป็นคนคือจริตเราเป็นคนขี้เล่น แล้วก็จริงๆมีมีความ hyper เยอะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะอยากให้มันมี
อืม
interactivity กับคน คือเขาใส่แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อ เขาเองได้ได้เล่นกับไปกับเสื้อผ้าด้วย
อืม
แล้วก็จะได้รู้สึกว่าเสื้อผ้ามันเป็นมากกว่าแค่การสวมใส่ แต่ว่ามีความสุขในการใส่ ค่ะ
และเห็นว่านอกจากเสื้อผ้าแล้วก็มีเครื่องประดับอื่นๆด้วย
มันแตกต่างไปจากคอลเลกชันที่ผ่านๆมานะคะ ปกติมันจะเป็น skin on skin ในลักษณะความเบาสบาย แต่ตัวนี้จะสื่อในลักษณะ
อืม
เหมือนกับ see through แล้วก็มีความ น่าน่าค้นหาค่ะอยู่ในตัว material นี้
อ๋อ
แล้วความที่ภูมิใจก็คือว่ามันเป็นเหมือนกับความคิดใหม่ก็คือโบจะใช้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือ accessory ก็จะเป็นการใช้ตัวล็อกในการใส่ทั้งหมดอะค่ะ
อ๋อนี่คือมันจะลักษณะคล้ายๆสลัก
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใส่เข้าไป
ก็จะมีให้เลือกหลายระดับ เพราะว่าตัวพลาสติกมันสามารถที่จะ
ใช่ งอได้
งอได้ นี่อันนี้ก็จะเป็นคอลล่า
ตามนี้ค่ะ ใช่ collar ตัวนี้โบก็ชอบมาก มันก็เป็น collar ที่ stand out ไม่ต้องมีเสื้อผ้าเนาะ ก็ประมาณนี้
แล้วคอลเลกชันเนี้ยการตอบรับดีไหมดูท่าทางน่าจะ work กว่าเลยด้วยนะคะ เพราะว่าดู
ตัวนี้ชอบมากส่วนตัวแต่ว่าในเมืองไทย
ดูแตกต่าง
คิดว่าเป็นอาหารตามากกว่าค่ะ คือไม่ค่อยมีใครกล้าใส่เท่าไหร่ แต่จะได้ความแบบหูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ้ย
อืม
ซื้อคอลเลกชันอื่นดีกว่า แต่คอลเลกชันนี้คนก็จะจะชอบ แต่ว่าก็มันก็ได้ลงในหลุยส์วิตตอง ก็อันนี้ก็เป็นความภูมิใจ ตอนแรกที่ทำออกมาแล้วก็จัดงานก็โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แบบว่าพายุเข้าก็สื่อก็มาไม่ค่อยได้กันนะคะ แต่ว่าตอนแรกเราก็แบบ
อืม
disappoint นิดนึงว่ามันเป็นตัวที่เราคิดว่ามัน มันแปลกใหม่ มันจะต้องมันจะต้องมีคนรู้จักคิดว่าจะต้องพีคแต่ว่าเราก็ไม่เราก็เหมือนเหมือนทำใจได้เพราะว่าเรามีร้านนี้แล้วก็
ต้องพีคเนาะอืม
เรามีผลงานอื่นๆนะนะคะแล้วก็ไม่เป็นไรเราก็ทำไปก็เก็บ port ไป แล้วก็ในมันก็วันหนึ่งก็มีมี press มารีวิวให้แล้วก็ ก็อย่างหลุยส์วิตตองแล้วก็ Not Just a Label เขาก็เอาไปรีวิวให้ก็เลย รู้สึกว่าอืมมันอาจจะมาช้ากว่าที่เราคิดแต่มันก็มา
แต่มันก็มา
<laughs> ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะนี่ก็ถือเป็นภาพรวมของแบรนด์เสื้อผ้า Skin on Skin ของคุณโบเนาะแล้วก็รวมถึงงานออกแบบต่างๆอีกมากมายที่อยู่ในร้านนี้นะคะ แล้วก็เห็นว่าช่วงหน้าคุณโบจะมาสอนวิธีการทำอะไรเอ่ย
ทำแหวนนะคะ
ซึ่งก็เป็นงานดีไซน์ที่ได้รับ การคัดเลือกไปลงในเว็บไซต์อะไรนะคะคุณโบ
Not just a label
Not just a label นะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาติดตามไอด้าแล้วก็คุณโบช่วงหน้ากับ
ค่ะ
Mirror Me รายการที่สะท้อนความเป็นคุณด้วยตัวคุณค่ะ
ยุคนี้สมัยนี้กระแสแฟชั่นเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นในสังคมไทย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่อาชีพดีไซเนอร์จะกลายเป็นอาชีพในฝันของใครหลายหลายคน ที่หวังว่าวันหนึ่ง ผลงานของตัวเองจะกลายเป็นที่รู้จักในสังคม และก้าวไกลถึงระดับสากล ปัจจุบันมีดีไซเนอร์ไทยโด่งดังในระดับสากลมากมาย เช่นฐากูร พานิชกุล ดีไซเนอร์ไทยที่มีผลงานถูกใจสตรีหมายเลขหนึ่งสหรัฐอเมริกา มิเชล โอบามา กับแบรนด์ฐากูร พลพัฒน์ อัศวประภากับแบรนด์อัศวา หรือดิษยาสอนไกรกิติกุลแจ้งเกิดกับแบรนด์ดิษยาเป็นต้น ซึ่งแต่ละคนจะหาความรู้และฝึกฝนต่อยอดแนวคิด สร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาเป็นสไตล์ของตัวเอง หรือหากมีทุนทรัพย์และใจรัก ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะสร้างแบรนด์ใหม่พร้อมดีไซเนอร์หน้าใหม่ มาประดับวงการแฟชั่นไทย นอกจากนี้แล้วหลายหน่วยงานต่างก็เปิดโอกาสให้กับบรรดานักล่าฝัน มีการจัดการประกวดค้นหาดีไซเนอร์หน้าใหม่ ที่มีสไตล์โดดเด่นเป็นของตัวเอง เพื่อก้าวเข้าสู่ถนนสายแฟชั่นอย่างมืออาชีพ จึงต้องขอยอมรับว่าอาชีพดีไซเนอร์ฮอตประหลอดแตกในยุคนี้เสียจริง จึงคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องยากที่ในอนาคตแบรนด์ไทยจะมีความเข้มแข็งและก้าวสู่ระดับสากลได้อย่างภาคภูมิใจ